ตอนจากฝนตกช่วงนี้ฝนตก หลายวันน้ำก็ล้น หวายเลยหวายน้ำล้นในห้วย ห้วยบังโกย วันนั้นมาไม่แรงขนาดนี้น้ำ น้ำลดไปเยอะ ผู้คนมาหาปูหาปลา หน้าตาหล่อๆไม่ใช่หน้าตาเสลอนะ อันนั้นก็ตึกแห ทอดแหเนาะตึกแหไว้บอกขึ้นเล่าแต่ ทอดแหพโนน้ำ มันเป็นตะมื่นเหรอวะ มือตกเอาไว้ได้เนี่ย
ของผู้ใดนี่ ห้อยก็ทีเครื่องแล้ว
ได้กิฟถือก็จิ๊บน่ะ
ผมไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ใช่ป่ะ
ผมกล้าใส่ยันด้านหน้า
น้ำแห้งเนาะ อันนี้เขาเรียกใส่กิบ หรือโต่งใส่โต่ง อ่าคนเขาก็เรียกกิบกิบเรียกกิบ น้ำไหล ปลาวิ่งลงมา ว่ายลงมามันก็เข้า เราทำเป็นชั้นๆข้างล่างก็ใส่ลงไป ไปทั่วปลา เลือกใส่ตามใจชอบตรงไหนที่ปากหลักได้ มื้อเช้ามื้อเช้าได้ยามอยู่บ่ ได้อยู่บ่มื้อเช้าพัดไซบ่ โอ้โอ้พัดไซดิเออน้ำแห้ง น้ำน้ำน้ำฝนแห้งตกว่านแห้งหลายตกหนักมากเลย ฝนช่วงนี้นี่มันก็จะตกไปอีกแล้วนี่ ดูดิอาการมันคงจะมาอีกนะ มัวทำมาหากิน หาปูหาปลา <laughs> โอ้ถึงเลยวะ ได้ได้เยอะวะ โอ้ยปลาหน่อย เออ